ได้แล้วจ้า ยั่วๆเลย อร่อยมากค่ะ
นี่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำแกงคั่วไก่ค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีนะคะนี่ค่ะ ไก่นะคะ ไก่ แล้วก็ มะกรูดฉีกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เครื่องแกงใต้นะคะ เครื่องแกงใต้ก็จะมีตะไคร้ค่ะ แล้วก็กระเทียม พริก พริก พริกแดงนะคะ พริก พริกแห้งอะค่ะ แล้วก็ขมิ้นค่ะ แล้วก็เอามาตำโขลกกันนะคะ มีพริกไทยดำด้วยจ้ะ แล้วก็มาตำโขลกกันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ แต่นี้เราไม่ได้ เราไม่ได้ทำค่ะ เราซื้อมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีกะปิใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กะปิด้วยจ้ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยจ้ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ทุกคน ใส่น้ำลงไปจ้า ใส่นิดเดียวพอ รอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาไก่ลงไปคั่วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราไก่ ไก่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเราไก่ลงไปคั่วเลยจ้า นี่น้ำก็เยอะเหมือนเดิมเนาะ เราก็คั่วไก่นะคะ เราก็คั่ว คั่วไก่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไก่แบบไม่ต้องสุกมากค่ะ แล้วพอน้ำ น้ำแห้งนิดนึง เดี๋ยวเราก็ พอน้ำแห้งนิดนึง เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่เครื่องแกงไปนะคะ วันนี้ปกตินะต้องใช้สะโพกไก่หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบ แต่วันนี้ไม่มีสะโพกอะค่ะ มีปีก มีปีกไก่ก็เลยเอามาสับๆค่ะ เอา เอาตาม เอาตามที่เรามีอะเนาะ ตามที่เรามีแล้วเราก็เอามาสับๆแล้ว เอามาทำคั่วไก่ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบอะไรได้หมดเลยค่ะ ในตัวไก่อะค่ะ ได้หมด ชอบส่วนไหนของไก่ก็เอาส่วนนั้นมาทำได้เลยจ้ะ นะคะ คั่วไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทุกคนเราไม่มีส่วนของสะโพก เรามีปีก เราก็มาสับสับหั่นหั่นกัน เอามาสับสับหั่นหั่นแล้วก็ทำตามใจ ตามใจที่เราชอบอะค่ะก็คั่วไก่พอประมาณนี้ก็พอนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเครื่องแกงมาใส่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่เครื่องแกงไปเลยจ้า ใส่เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงนี่เราจะผสมกะปิแล้วนะคะ ทุกคน เครื่องแกงก็ใส่ได้ตาม ตามความพอใจอะค่ะ ชอบมากชอบน้อย ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจเลยจ้า ค่ะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยหอม หอมฉุยเลย เราก็จะเราคนๆนะคะ เพื่อจะได้ให้เครื่องแกงกับเนื้อไก่เข้ากันค่ะ ซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ ค่ะ ก็จะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามีมีเครื่องแกงใต้อะค่ะ ง่ายมาก ค่ะ แต่ก็ <laughs> สับชิ้นใหญ่ไปหน่อย เพื่อความเต็มปากเต็มคำจ้ะ ก็คนๆให้เครื่องแกงละลายค่ะ นี่ เริ่มน่ากินแล้วนะคะทุกคน นี่ เริ่มน่ากินแล้ว นี่วางไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งจ้า วางไว้แป๊บหนึ่ง เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ไก่ไก่จะได้สุกดีๆค่ะ เพื่อจะได้ไก่เปื่อยหน่อย เติมน้ำนิดนึง นี่ อุ้ยน่ากินนะ เติมน้ำนิดนึง ก็เคี่ยวไว้จ้ะ ปิดฝาไว้นิดนึงก็ดีเนาะ นี่ปิดฝาไว้หน่อย ปิดฝาไว้หน่อย ปิดฝาไว้หน่อย เปิดฝา โอ้ยหอมมากเลย หอมจริงๆ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเติมเครื่องปรุงกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ เติมเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ ผงชูรสน้ำปลา น้ำปลาแต่น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เลยค่ะ ใส่ผงชูรสนิดนึง นิดเดียว <laughs> นิดเดียวเองจ้า แล้วก็เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ เพราะกะปิก็เค็มอยู่แล้วค่ะ เติมน้ำปลานิดนึง เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ คั่วไก่ ให้ไก่สุกอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้ไก่สุกนิดนึงนะคะ รอแป๊บนึงให้ไก่สุกนิดนึงแล้วเราก็ จะได้มาเสิร์ฟกันนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเติมนี่ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใบใบมะกรูดฉีกนะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกอย่างเงี้ยค่ะ จะอร่อยมากเลยค่ะ หอมมากเลย อยากให้ทุกคนมาชิ มาชิมมากค่ะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอชิมเพื่อความชัวร์ <laughs> ขอชิมเพื่อความชัวร์จ้า อีกรอบหนึ่งจ้า อืม อร่อย ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะเลย ใส่ผงชูรส ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ แล้วอร่อยแล้วจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเรายก ยกไปตักทานกันเลยนะคะทุกคน ปุดๆเลย ปุดๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ทำเองกินเอง นักเลงพอ อร่อยจริงๆ ไม่มีใครยอนะคะ ยอตัวเอง นี่ค่ะ โอ้ย น่าอร่อยค่ะ เน้นๆจ้ะ ได้ค่ะ ได้แล้วจ้า ยั่วๆเลย อร่อยมากค่ะ
มาค่ะทุกคนแล้วเราก็มากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคน แล้วก็มีผักนิดหน่อยค่ะ วันนี้ไม่ไม่มีผักค่ะ แล้วเราก็ได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคน ลองดูค่ะ อร่อยไหม ชิมก่อน อืม อร่อยมากเลย มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ